สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเราจะมา Review รถใหม่กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Audi ประเทศไทยนะฮะ เราจะมาดูรถที่เปิดตัวรวมทั้งสิ้น สอง รุ่นด้วยกันนะฮะ คันแรกที่เราจะมาดูกันเลยนั่นก็คือคันนี้นี่เองครับ นั่นก็คือ Audi A แปด L นั่นเองนะเป็นทรงรูปลักษณ์แบบนี้เลยนะฮะ แบบหรูหรานะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับนี่คือขุมพลังงาน Plug-in Hybrid ครับ รอบนี้รายละเอียดของตัวรถจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ เรามีเวลากับมันไม่มากนะครับ ดังนั้นเราดูกันแบบคร่าวๆเลยก่อนแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็น Audi A แปด L หกสิบ TFSI e ด้วยนะครับ เป็นการขับเคลื่อนแบบ Quattro Prestige แล้วก็ชุดแต่ง S-Line นะครับ ชื่อรุ่นยาวมากครับจำไม่แทบไม่ได้ครับ แน่นอนครับนี่เห็นแบบนี้เลยนะครับ ขุมพลังนะครับที่เป็นเครื่องยนต์หลักนะครับ ก็จะเป็นขุมพลัง วี หก TFSI นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับจะให้พลังได้มากสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรครับ แต่อย่างที่บอกไปแล้วครับว่ารถคันนี้เป็นรถพลังงาน Plug-in Hybrid มันจึงมีมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังได้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรฮะ และเมื่อมารวมกันครับ มันจะสร้างพลังได้มากสูงสุดถึง สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า เจ็ดร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับสำหรับแรงบิดครับ และก็จะขับเคลื่อนนะครับด้วยเกียร์ Tiptronic แปด จังหวะนะครับ ขับเคลื่อน Quattro สี่ ล้อตามสไตล์ของทาง Audi เองนะครับ แค่ฟังตัวเลขแล้วก็อยากขับเลยว่าต้องรู้แน่นอนครับว่าคันนี้มันแรงสุดๆไปเลยฮะ มายืนยันอีกครั้งครับว่า Audi A แปด L คันนี้นะครับ จะใช้พลังงาน Plug-in Hybrid นะครับ รองรับการชาร์จแบบ เอ ซี เท่านั้นนะครับ รองรับสูงสุดนะครับได้ที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ครับในการชาร์จนะครับ เขาสามารถชาร์จนะครับได้เร็วสูงสุดนะฮะ ถ้าเสียบแบบ wall charge นะ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์เนี่ย ศูนย์ถึงร้อยครับ เพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีเท่านั้นครับ และนำไฟครับไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงฮะทำให้รถคันนี้นะสามารถขับเคลื่อนนะครับด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับ ได้ที่ ห้าสิบสอง กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ด้วยครับ และเมื่อมาดูการออกแบบของเขาด้านหน้าเนี่ยครับ ตรงนี้เขาจะมีตัวที่เป็นฉีดไฟหน้าด้วยนะ เปิดมาปั๊บมีไฟฉีดด้านหน้าได้นะฮะนี่เพื่อทำความสะอาดนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีตะแกรงนะครับ มีทั้งแบบนี่เลยเป็นชิ้น piano black นะ ตรงนี้เงาๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นด้านๆนะครับ ก็สวยงามตามสไตล์ของ Audi ครับ แล้วก็มีตาสี่ห่วงอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงกลาง ชัดๆ เจนๆ แบบนี้นะครับ มีคำว่า Quattro อยู่ตรงนี้ฮะ บ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรถแบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ all time เลยนะ แบบ full time เลยนะครับ มีกล้องด้านหน้ามาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ เอ แปด ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ไว้ติดทะเบียนนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ตรงนี้ตัดขอบกว้างๆแบบนี้เลยครับ ด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับ ก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็น piano black แบบนี้นะครับ กับสีดำด้านตรงนี้นะฮะ นี่ตัดเป็นลิ้นแบบนี้เลยนะฮะ สวยงามมากๆเลยครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยครับเป็นแบบ เอช ดี Matrix แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างอย่างมาก จะเห็นว่าเนี่ยฮะจะมีโคมที่เป็นตัวเรียกว่าโปรเจคเตอร์ของ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับแบบ Dynamic ด้วยนะ ก็คือแบบ Sequential นั่นเองนะฮะ ที่พูดกันง่ายๆนะครับ มันจะวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปนะฮะ สวยๆ งามๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ข้างล่างครับ เหมือนจะมีตัวที่เป็นไฟตัดหมอกแต่ไม่ใช่ครับ ตอนนี้เขาปิดเอาไว้ครับ มันสามารถใส่ไฟตัดหมอกได้แหละครับ เรามาดูล้อหน้านะครับ Max นะครับ เป็นก้านแบบ สิบ ก้านแบบนี้นะ สิบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก้านแบบนี้นะฮะ เราก็จะมีเป็นดิสเบรกด้านหน้า เสียดายนะนี่ตัวเบรกอาจจะไม่ใช่แบบสีสีสันๆ เหมือนสไตล์ของตัวที่เป็น รุ่นซิ่งๆหน่อยแบบ ที ที ของ Audi นะครับ ตัวล้อขนาดนี้นะครับ เขาใส่มานะครับ เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะ นี่ตัวยางเป็น สอง หก ห้า ครับ สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ Max เป็นลายแบบนี้นะฮะ สวยงาม แล้วข้างๆนี้ก็ยังมีเสริมตัวที่เป็นเซ็นเซอร์มาอีกนะ เรียกว่าเซ็นเซอร์รอบคันเลยครับ ข้างหลังเขาก็ไซส์เดียวกันครับ เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ ข้างหลังเป็นดิสเบรกเหมือนกันครับ มาดูภาพรวมการออกแบบเขานะครับ นี่คือสไตล์ Sedan แบบ luxury เลยครับ ใหญ่มากๆครับ ตัวรถยาวมากๆเลยนะครับ นี่ถ้าจะดูตัวจริงเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่ารถมันยาวมากๆครับ แล้วก็จะมีชุดแต่ง S-Line นะครับ พวกขอบด้านล่างอะไรพวกนี้ นี่คือชุดแต่ง S-Line ครับ เขาก็จะมีตัดขอบนะเป็นสีเงินนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ หน้าต่างค่อนข้างใหญ่มากนะฮะ บอกว่าคนที่ซื้อรถคันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งด้านหลังแหละ เขาจะไม่ได้ขับเองนะ แต่ว่าโอ้โหดูดิข้างหลัง เดี๋ยวเขาไปดูอีกทีนะครับว่าข้างในจะหรูขนาดไหนครับ มือจับนี่ใช้แบบสีเดียวกับตัวรถ มีระบบ Keyless Entry ให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีกระจก ใช้สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันครับ ก็นี่ครับก็จะมีตัวแบ่งที่สามารถจะเห็นมุมมองที่มันกว้างขึ้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูไกลๆนะฮะ นี่ เห็นไหมโอ้โหรถมันยาวมากนะ นี่ นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวฝาที่สามารถจะเป็นช่องเติมน้ำมันได้นะครับ เราจะเห็นตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ตรงนี้อีกแล้วครับ เซ็นเซอร์เยอะมากครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมาจากเยอรมนีนะครับ ไม่ยอมให้ ความปลอดภัยน้อยลงอย่างแน่นอนครับ หลังคานะครับก็เป็นหลังคากระจกนะครับ เป็นบาน panoramic sunroof นะฮะ ข้างหลังนี่ก็จะมีตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ ใช้สีดำนะครับ แล้วก็จะมีหลังคากระจกตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถเปิดข้างในได้ให้มันกว้างขึ้น เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะครับ นี่คือหลังคาของตัว Audi เอ แปด L ครับ มาดูการออกแบบด้านหลังบ้างครับเนี่ยโดดเด่นมากด้วยโลโก้สี่ห่วงของทาง Audi นะครับ แล้วก็จะมีไฟท้ายนะครับ แบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ พาดผ่านตั้งแต่ซ้ายไปขวาครับ สมัยนี้เนี่ยเขานิยมมากจริงนะครับการใช้ไฟแบบนี้แหม สวยงามมากๆแล้วก็จะมีตัวที่เป็นกล้องครับอยู่ตรงนี้ให้ครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็จะมีชุดแต่งตรงนี้นะครับที่เป็นชุดแต่ง S Line เป็นขอบสีเงินแบบนี้เลยสวยๆงามๆนะครับนี่เห็นไหม แบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับแล้วก็จะมีคำว่า หกสิบ นะครับ ที เอฟ เอส ไอ อี ครับบอกถึงว่ารถคันนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid แล้วก็มีคำว่า Quattro ตรงนี้ด้วยครับ มาเปิดประตูด้านท้ายหน่อยฮะเปิดขึ้นมานี่เป็นประตูไฟฟ้านี่เปิดมาเห็นไหมแล้วก็มีปุ่มให้ด้วยนะครับอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับใส่มาให้นะอย่างพวกนี้ ก็อาจจะเป็นชุดเสริมนะครับที่เขาจะให้มาด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นตัวปลั๊กไฟนะอ่าไม่ได้เปิดแล้วกันนะจะเป็นเป็นตัวปลั๊กปลั๊กไฟเลยแหละ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะเดี๋ยวเปิดตรงนี้นะมันเห็นอะไรได้มั่งนะ เปิดปุ้งโอ้ข้างล่างนี่จะเป็นชุดเรียกว่าชุดซ่อมนะครับนี่ชุดซ่อมตัวยางนะดังนั้นเนี่ยยางตัวที่เป็นยางอะไหล่ไม่น่าจะมีครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเป็นตัวเก็บนะครับนี่ ก็แข็งแรงดีนะตรงนี้นะครับไม่น่าเป็นห่วงนะครับนี่ใส่เข้าไปนะครับขนาดก็แม่ ใหญ่ไหมเดี๋ยวมาดูกันฮะมาดูความใหญ่นะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนถ้าผมนั่งเข้าไปนะได้ไหมนี่ ก็ พอได้อยู่อุ้ยใหญ่ เฮ้ยได้นะพูดจริงๆอ่ะ นี่ เฮ้ยปิดฝาได้ด้วยนะนี่นี่คือความใหญ่จริงเข้าไปได้อีกนะเข้าไปได้ลึกอีกลึกๆเลยนะวางกระเป๋าเดินทางได้นะครับได้แน่ๆแล้วก็วางกระเป๋ากอล์ฟได้แน่นอนครับ เปิดมาดูด้านในกันดีกว่าครับว่ามันจะหรูหราขนาดไหนนะโอ้โห หรูหรามากๆครับตัวเบาะเนี่ยครับสัมผัสดีมากๆเลยฮะจับไปนี่รู้เลยว่านี่คือของดีนะครับใช้หนังวอลโคน่านะนี่ไม่ค่อยได้ยินเหมือนกันแต่ว่าจับดีจริงๆครับแล้วก็จะมีลายตรงนี้ตัวเบาะนะครับก็จะใช้การปรับด้วยระบบไฟฟ้านะนี่ปรับเลื่อนได้นะครับแล้วก็จะมีตัวด้านหลังให้ด้วยนะเฮ้ยได้เยอะแยะเลยนะครับนี่เห็นไหม อ่า เจ๋งมากครับแล้วข้างนู้นก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยเช่นกันข้างนู้นก็มี memory ด้วยนะเห็นไหมมีสอง memory นะครับแล้วก็ข้างนี้มีอีกสอง memory หรูสุดๆเลยครับเข้ามาปั๊บครับสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือหน้าจอแบบชัดเจนมากๆครับเป็นระบบสัมผัสนะครับข้างบนเนี่ยเน้นการใช้งานพวกความบันเทิงต่างๆนะครับการปรับตั้งค่าตัวรถอะไรพวกนี้นะฮะแล้วเขาก็จะแยกในส่วนของหน้าจอที่เป็นปรับอุณหภูมินะครับไว้ตรงนี้เลยนี่มีแบ่งแยกซ้ายขวาครับและข้างหลังเขาก็แบ่งได้อีกด้วยเช่นกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับนี่ครับแล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แน่นอนครับผมมาชอบหน้าจอของทาง Audi มากเพราะว่าหน้าจอนี่เขาชัดสุดๆเลยครับ ดูการตกแต่งก็สิครับนี่เห็นไหมวิธีการปรับตัวเปิดความกว้างของตัวพัดลมเขาใช้ระบบสัมผัสนะนี่ผมสามารถเปิดแบบเต็มรูเลยนี่ก็ได้นะหรือว่าจะปิดตรงนี้ก็ได้นะมันก็จะลมไม่ออกเห็นไหมโอ้เท่มากๆนะครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุด Piano Black นะครับแล้วก็นี้เป็นโครเมียมนะครับ Piano Black เช่นเดียวกันตรงนี้เป็น soft touch ที่แบบสัมผัสดีมากๆครับมีไฟ เป็นไฟไหมเป็นน่าจะเป็นไฟ Ambient Light นะตรงนี้นะครับ สีฟ้าๆนะครับ สวยงามสุดๆเลยฮะอืมแล้วก็ตัวนี้ครับน่าจะมีตัวที่เป็นอ่า Head Up Display ให้ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะฮะ เวลาขับก็สบายๆเลยฮะ หน้าจอตรงนี้ครับ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ เป็นแบบ Full Digital เลยสามารถเปลี่ยนวิวได้นะ เป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้แล้วเราก็เลื่อนนู่นนี่นั่นได้นะครับ หน้าจอเนี่ยชัดชัดเหมือนกันเช่นเดียวกันครับ มาดูพวงมาลัยครับ พวงมาลัยก็สัมผัสดีครับ หุ้มหนังแน่นอนครับ ตัวนี้ใช้เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าจะเรียกว่า สี่ ก้านหรือว่า สอง ก้านก็แล้วแต่ครับ มี Paddle Shift ให้ตรงนี้นะครับ มีปุ่ม multifunction ควบคุมหน้าจอตรงนี้กับตรงนี้ได้ ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงเข้าออก อ่า ขึ้นลงเข้าออกได้นะ จะมีปุ่มๆอยู่ข้างๆนี้นะครับ นี่ข้างๆนี้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ครับ นี่ตัวที่เป็น Cruise Control นะครับ มันมีตัวช่องให้เราเห็นได้นะ น่าจะดีกว่าที่เป็นแบบทึบๆ แล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ชุดตรงกลางครับก็คล้ายๆกับรุ่นอื่นๆนะฮะ ก็จะเป็นวัสดุ piano black เป็นหลักในการตกแต่งครับ มีเบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮนะครับ มีเกียร์ไฟฟ้า มีปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ครับ เปิดช่องนี้มานะครับ มีช่องไว้ใส่ของนะ พวกช่องจุดบุหรี่อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันครับ กุญแจครับเป็นแบบนี้ครับนี่เลย นี่คือกุญแจฮะ แล้วก็เปิดมาตรงกลางนี่อ๋อเป็นแบ่งเป็นสองข้างนะ แล้วแต่วัสดุแบบไหนนะครับ แล้วก็มีกุญแจให้อีกอันหนึ่งนะ แล้วก็มีช่องที่เป็น ยู เอส บี ซี ให้ตรงนี้ด้วยเช่นกันครับ ก็หรูหราตามสไตล์ของทาง Audi เลยครับ ให้ดูหลังคาหน่อยฮะ หลังคาเนี่ยเห็นไหม เขาจะเป็นหลังคาแบบเปิดไม่ได้ อ๋อ นี่เปิดอันนี้ไง นี่เห็นไหม เขามีสองช่องนะครับ ข้างหลังเลือกเลื่อนของเขาเองได้นะครับ ข้างหน้าก็เลือกเลื่อนเองได้ในฝาเปิดได้นะ บอกไปแล้วนะ มันจะเปิดได้แต่เฉพาะฝั่งด้านหน้านะ ข้างหลังมันจะเปิดไม่ได้นะ มันจะเปิดได้แต่ตัวที่เป็นบังสายตาเท่านั้นครับ นี่หรูหรามากๆครับ เดี๋ยวผมปิดดู นี่ ปิดอีกที ปิดอีกทีนะ เห็นไหม สุดๆไปเลยฮะ ประตูเขานี่เป็นประตูดูดนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่ นี่คือประตูดูดฮะ ของ Audi A แปด L ฮะ ผมเปิดมาลองนั่งข้างนี้นะ เพราะว่านี่คือข้างที่คนที่ซื้อรถนะฮะ เขาก็จะนั่งข้างนี้เป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่านี่คือฝั่งของการนั่งของผู้บริหาร โอ้โห มัน มันเหลือเฟือมากๆครับ เบาะนี่ปรับไฟฟ้าได้นะครับ ปรับยกได้นะครับ แล้วก็นี่ผมมีปุ่มตรงนี้ได้ครับ เนี่ยเลื่อนได้นะครับ แล้วก็สามารถดันเบาะข้างหน้านี้ไปได้ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ข้างหน้าเนี่ยกว้างขึ้น โอ้โห มัน มันสบายเหลือเฟือครับจะบอกเลยนะฮะตัวแอร์นะครับมีทั้งตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีทั้งตรงนี้ให้ด้วยครับมีให้เพียบเลยนะฮะแล้วก็มีตรงนี้คืออะไรอ๋อกระจกนะโอ้ดีมากนะกระจกแต่งหน้าตรงนี้จะมีให้สองข้างนะครับแล้วก็มีตัว หลังคาตรงนี้นะครับที่ก็สามารถเปิดได้ด้วยเช่นกันนะแต่ว่าแหม เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตรงนี้ก็จะมีตัวที่เป็นหน้าจอนะครับที่สามารถ แยกโซนซ้ายขวาของตัวอุณหภูมิได้ครับปรับซีทได้นะครับหรือว่าปรับตัวที่เป็นอุณหภูมิได้ครับปรับแสงได้ครับทำให้เบาะนวดให้ด้วยก็ได้นะครับปรับอุณหภูมิตัวเบาะได้อีกต่างหากครับมันทำได้เยอะแยะมากมายมันสมกับเป็นรถของผู้บริหารจริงๆครับแล้วก็ตัวเบาะครับก็ memory ได้ด้วยนะนี่มีอีกมีอีกนะฮะนะฮะแล้วก็ปรับได้นะจะเอานอนเลยไหมเนี่ย จะเอานอนเลยไหมนี่ ข้างหน้าเขาก็จะขยับไปถูกไหมฮะ นี่เห็นไหม สุดๆนะนี่ กดไปอีกดิอ่ายิ่งกดยิ่งกว้างนะนี่เขาจะมียืดออกมาแบบนี้ด้วยนะครับ ผมทำยังไงได้นะฮะผมก็ต้องนอนไงฮะเนี่ยมันออกมาแบบนี้เลยนะผมก็สามารถยกเท้านะครับนอนขึ้นไปแบบนี้ได้เลย อ่าสบายๆสไตล์ผู้บริหารนะแล้วก็พับเก็บนะฮะแบบนี้ เฮ้อ น่าสนแล้วใช่ไหมล่ะใช่ไหมบอกแล้วครับว่ารถแบบนี้ครับคนที่ซื้อเขาไม่ค่อยขับนะคนที่ขับเขาจะไม่ได้ซื้อครับ นี่ไงมาดูใกล้ๆเนี่ยสามารถเปิดฝานี่มาวางโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะครับมีช่องตรงนี้ให้อีกต่างหากนะนี่เลื่อนลงมานะครับใส่ของนู่นนี่นั่นได้อีกนะนี่โห เท่สุดๆนะครับแล้วก็มีหน้าจอนะครับที่สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับตัว Entertainment นี่แยกกันหมดเลยนะด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาเอาไปใช้งานกันได้สบายๆเลยนะนี่เห็นไหมนี่สุดๆไปเลยครับ แผงประตูก็หรูสุดๆเลยนะฮะจับตรงไหนก็สัมผัสดีไปหมดเลยนะนี่เป็น Piano Black นะครับแล้วก็มีปุ่มให้ดูไปแล้วนะฮะแล้วก็มือจับตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนี่สุดๆไปเลยฮะ สำหรับ Audi เอ แปด L คันนี้นะครับราคาสุทธินะครับในประเทศไทยอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้านบาทนะครับโอ้โหเป็นราคาที่ฟังแล้วดูดีมากๆครับเพราะว่าสิ่งที่ได้นี่มันทั้งเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับกำลังแรงนะครับความหรูหราภายในและอีกหลายๆอย่างครับอันนี้ก็จะเป็นราคาที่คุ้มค่าหรือไม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับแต่ว่าคันนี้ยังเป็นคันแรกอยู่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูคันต่อไปครับว่าคันที่สองเป็นอย่างไรบ้างครับ เราจะมาต่อกันอีกคันนึงครับที่เป็นรถ Plug-in Hybrid ที่เพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดเลยนะครับของทาง Audi นะครับนั่นก็คือ Audi A เจ็ด Sportback คันนี้นี่เองนะครับคันนี้จะเป็นตัว Black Edition นะครับชุดตกแต่ง S-Line เหมือนกันแล้วก็เพิ่มความเป็น Black Edition เข้าไปรายละเอียดตัวรถจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปดูทีละอย่างเลยครับ มาว่ากันเรื่องของเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับนี่บนเครื่องยนต์ของ Audi เอ เจ็ด Sportback นะครับเขาจะใช้เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับโดยขุมกำลังหลักก็จะเป็นเครื่องยนต์ครับที่ใช้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบนะครับเป็นระบบไฮบริดแบบเทอร์โบชาร์จด้วยนะครับตัวนี้จะให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ ก็ยังมีมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้านะครับ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ และเมื่อรวมกำลังได้สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรครับ แล้วลองคิดดูครับว่ารถยนต์ไซส์นี้นะครับ เป็นไซส์ Sedan สปอร์ตแบบนี้ Sportback เลยนะ ด้านนู้นจะไม่ใช่ตัวที่เป็น Black Edition นะครับ ตัวนั้นจะเป็น S Line แต่ว่าตัวนี้จะเป็น Black Edition สเปคเหมือนกันครับ ต่างที่ชุดแต่งเท่านั้นนะครับ ลองคิดดูว่ารถตัวแค่นี้นะครับ และได้พลังมากถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ S-Tronic เจ็ด จังหวะนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย มันจะวิ่งพุ่งแบบปรู๊ดปร๊าดขนาดไหนนะครับ เขาบอกกันไว้ว่า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่เพียง ห้าจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นเองครับ ขยับมาดูที่ช่องชาร์จนะนี่เขาจะใช้เป็นชาร์จแบบ เอ ซี เท่านั้นเช่นเดียวกันกับตัวที่เป็น เอ แปด ที่เราดูเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้จะรองรับกำลังไฟได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ เมื่อชาร์จ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะใช้เวลาอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที เพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ที่มีความจุอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ทำให้รถคันนี้นะครับ มันวิ่งได้ไกลสูงสุดด้วยโหมดไฟฟ้าครับ อยู่ถึง หกสิบเก้า กิโลเมตรเลยทีเดียวฮะ คันเมื่อกี้มัน ห้าสิบ กว่ากิโลเมตรใช่ไหม คันนี้มันเล็กกว่า มันก็ต้องวิ่งได้ไกลกว่าแน่นอนครับ มาดูดีไซน์การออกแบบเนี่ยเขามาใส่แบบนี้นะฮะ ก็จะมีจริงๆตรงนี้เอาไว้ใส่พวก เรดาร์หรือว่าเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ พวกเป็นเรดาร์เป็น LiDAR อะไรแล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็จะมีตราสัญลักษณ์ของทาง Audi สี่หก ตรงนี้ครับ จะมีตัวที่เป็นแผงสีดำกระจังหน้าเนี่ยฮะ จะสลับเป็นแบบด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบมันแบบ piano black อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือดีไซน์ครับ แล้วก็ด้านล่างครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็นลิ้นนะครับของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ชุดแต่งตรงนี้ถ้าสังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำเพราะว่าอันนี้เป็น Black Edition ครับ แต่ถ้าเป็นด้านนู้นนะครับ ก็จะใช้ขอบเป็นที่เป็นสีโครเมียมแทนครับ เพราะว่าตรงนั้นเป็นชุดแต่ง S-Line ครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็น เอช ดี Matrix แอล อี ดี นะฮะ แน่นอนครับว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง Audi เขาอยู่แล้ว แต่แตกต่างกันที่ดีไซน์เท่านั้นเองครับ เราจะเห็นว่าดีไซน์ของตัวไฟหลักเขาจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้มันอยู่ด้านล่างครับ แล้วก็จะเป็นไฟตัวที่เป็น Daytime Running Light อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ก็จะมีตัดขอบตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติแน่นอนครับ มีช่องที่ฉีดไฟหน้าได้นะครับ และแน่นอนครับข้างล่างเขาก็จะไม่มีตัว อันนี้เขาจะไม่มีตัวที่เป็นไฟตัดหมอกเลยนะ แต่ว่าข้างบนเขาจะมีใส่มาให้นะฮะ นี่คือล้อหน้าของเขาครับ เขาจะใช้ Max นะครับ นี่เป็นลายสิบก้านแบบนี้นะครับ มีของ Audi Sport นะครับ แล้วก็คาลิเปอร์เบรกเห็นไหม เขาจะใส่เป็นสีแดงแล้ว พอเป็นรถสไตล์นี้เขาจะใส่เป็นสีแดงเลยนะครับ ตัวล้อนะครับเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ แน่นอนครับว่ารัดมาด้วยยางแบบบางๆแบบนี้เลยครับ สองห้าห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบ ครับ และเบรกเป็นแบบดิสเบรกแน่นอนครับ Audi A เจ็ด นะไม่ใช่รถสปอร์ตแบบใช้ล้อคนละขนาดกันนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาดเดียวกันนะครับ สองห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบ ครับข้างหลังมีคาลิเปอร์เบรกสีแดงแบบนี้ครับแล้วก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันครับมาดูการออกแบบด้านท้ายเขานะครับนี่โดดเด่นด้วยปีกตัวนี้เลยครับปีกเนี่ยจะเปิดปิดได้นะครับเป็นระบบอัตโนมัติหรือเราจะ force เขาให้เปิดมาแบบนี้ก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นปีกที่จะช่วยเพิ่มตัวแรงกดด้านท้ายนะเพราะว่าเวลาขับรถเร็วๆหรือว่าเบรกเร็วๆเนี่ยเราต้องการแรงเขาเรียกว่า downforce นะครับต้องการเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราเปิดปีกตัวนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเพิ่ม downforce ขึ้นมาให้ด้วยนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับมันสามารถที่จะพับปิดเองได้นะครับและก็ตัวนี้ครับเราจะเห็นเลยไฟท้ายเห็นไหมเป็นแบบ แอล อี ดี อีกแล้วยากยาวซ้ายขวาอีกแล้วสวยงามมากๆนี่ผมชอบแบบแบบนี้มากๆเลยนะแล้วก็จะมีตาสัญลักษณ์ เอ เจ็ด ตรงนี้ครับมีกล้องอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีคำว่า ห้าสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ อี ครับ E เนี่ยก็คือบ่งบอกว่านี่คือรถ Plug-in Hybrid นะครับแล้วก็เป็นคำว่า Quattro ตรงนี้ครับนี่แล้วก็ด้านล่างครับก็จะมีชุดแต่งสีดำทั้งหมดเลยเห็นสังเกตดูเป็นสีดำหมดนะครับถ้าเป็นคันนู้นนะครับที่เป็น S Line ก็จะเป็นสีเงินนะเห็นไหมนี่ขยับมานะอ่าสวยงามขนาดไหนครับมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันแบบนี้เช่นเดียวกันครับ มาเปิดดูฝาท้ายกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะเฮ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ฮะนี่สไตล์ Hatchback Sportback แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีฝาบังสายตาตรงนี้นะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นสายชาร์จให้ตรงนี้นะครับโอ้โหใหญ่เอาเรื่องครับเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่ามันใหญ่ขนาดไหนฮะใหญ่ขนาดไหนดูแล้วกันนะว่าผมนอนได้ไหมเนี่ยโอ้โหนี่เอ้ย มันเล็กกว่าเมื่อกี้นะถ้าดูจริงก็ก็ปิดได้แหละวางกระเป๋าก็น่าจะได้ พอๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้มันสามารถเปิดฝาตรงนี้เพื่อให้ มันใส่ของที่มันสูงขึ้นได้แต่ว่ามันเป็นท้ายลาดนะครับมันก็อาจจะ มีบางทรงที่อาจจะวางไม่ได้ก็ได้แต่ว่าผมว่ากระเป๋าเดินทางไปใหญ่ๆสักใบหนึ่งถุงกอล์ฟสักใบหนึ่งก็น่าจะใส่ได้แน่นอนครับ มาดูการดีไซน์สิครับนี่เขาจะเป็นลักษณะท้ายลาดแบบนี้ครับคือตามสไตล์ Sportback ของเขานะครับหรือว่าถ้าเป็นทั่วๆไปก็จะเรียกเป็น Hatchback นะครับแต่ว่าทาง Audi ก็จะเรียกเป็น Sportback นะครับแล้วก็จะเน้นเส้นสายตรงนะครับนี่สวยงามแบบนี้เลยนี่เห็นไหมแล้วก็ตัวช่องกระจกครับจะเล็กกว่าเมื่อกี้นะครับถ้าเป็น เอ แปด เนี่ยค่อนข้างใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าตรงนี้จะเน้นความสปอร์ตไงนี่ฮะมันจะเป็นเหมือนลูกศรนะเห็นไหม พุ่งไปเลี้ยวจบตรงท้ายแบบนี้เลยสวยงามมากๆครับแล้วก็โอ้โหนี่ชิ้น Piano Black เงาเงางามๆแบบนี้เลยครับขอบนี้สีดำหมดเลยนะไปตรงไหนก็เป็นสีดำหมดเลยครับ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับมีระบบแบบ Smart Entry เข้าให้ด้วยนะฮะนี่เปิดมานะครับไม่มีกรอบตัวที่เป็น ประตูนะนี่เห็นไหมจะเป็นสไตล์สปอร์ตเลยนะครับตัวเบาะโอ้โหตามสไตล์ของทาง Audi ที่เป็น Audi Sport นะครับมีคำว่า S Line ตรงนี้นะครับตัว เบาะนะครับแบบหุ้มหนังนะครับที่เขาเรียกว่าหนัง Valcona นะแหมเรียกยากเหมือนกันแล้วก็มีชุดเป็นที่เป็น diamond cut ตรงนี้นะฮะสวยครับแล้วก็แน่นอนครับปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็สามารถยืดไอตัวที่เป็นปรับด้านหลังได้อะไรพวกนี้นะโอ้สบายครับเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างข้างนู้นไม่มี memory ฮะข้างนี้มี memory ให้สองตำแหน่งครับจอกลางอลังการอีกแล้วครับแบบ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับแล้วก็ แปดจุดหก นิ้วนะฮะตัวนี้ก็ไว้ควบคุมตัว แอร์นะครับแล้วก็ตรงนี้ไว้ควบคุมพวกมัลติมีเดียต่างๆนะครับเป็นหน้าจอ Infotainment ครับนี่ทำได้หลากหลายนะรองรับการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay และ Android Auto แน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญครับหน้าจอสวยๆนะครับนี่แล้วก็ตอบสนองดีมากๆเลยครับ หน้าจอ cockpit ตัวนี้นะครับ สิบสองจุดสาม นิ้วนะนี่มันสามารถควบคุมได้นะกดนี่แบบนี้นะครับนี่ข้อมูลนู่นนี่นั่นมีมากมายนะครับอันอาจจะไม่ได้ทำงานได้ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเราไม่ได้สตาร์ทรถนี่มี Navigator ให้ด้วยนะเห็นไหม ตรงนี้นะครับสามารถบอกทางจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ควบคุมนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็จะมีพวกข้อมูลแบตเตอรี่เงี้ยหน้าจอเป็นแบบดิจิตอล full digital เลยครับอันนี้ครบเครื่องมากจริงๆครับและที่สำคัญครับ เพิ่มตัวที่เป็น Head Up Display มาตรงนี้ด้วยนะครับมองความเร็วรถบอกข้อมูลเกี่ยวกับ Navigator อะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ พวงมาลัยครับเหมือนกันกับเมื่อกี้นะครับคล้ายๆกันไม่ใช่เหมือนกันเนี่ยต้องบอกว่าสัมผัสเหมือนกันดีกว่านะครับเพราะภาพลักษณ์มันไม่เหมือนกันนะตัวก้านเดี๋ยวจะเมื่อกี้มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมที่ เป็น เอ แปด นะแต่ตัวนี้จะเพิ่มเป็นก้านแบบนี้ครับเป็นก้าน S Line เข้ามานะครับแล้วก็จะมีตัวปุ่ม Multifunction ให้ดูไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวปุ่มที่เป็นควบคุมตัว Multimedia นะครับมีก้านที่เป็นก้าน Cruise Control ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นไฟเลี้ยวอยู่ข้างนี้ครับมี Paddle Shift ให้ครับแล้วก็ปรับแบบไหนปรับแบบไฟฟ้าไหมปรับแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับนี่ถ้าเราดูแล้วตรงนี้เห็นไหมกดขึ้นลงเข้าออกได้ นะนี่อ่า ราคาระดับนี้ต้องให้มาแบบนี้แล้วล่ะครับดูการตกแต่งกันเลยครับตรงนี้เป็น soft touch นะครับแล้วก็จะมีเส้นที่เป็นตัว แอร์ช่องแอร์ให้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีชุดตรงนี้ที่เป็นเหมือนโครเมียมนะครับตัดขอบนะฮะแล้วก็จะมีชุด Piano Black อยู่ตรงนี้เป็นหน้าจอนะครับสัมผัสดีทุกอันเลยนะครับตามสไตล์ของทาง Audi แน่นอนครับชุดนี้จะต่างจากตัว เอ แปด นะครับตัว เอ แปด เขาใช้เป็น Piano Black เนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นชุดเหมือนแค่สัมผัสเหมือนโครเมียมครับจับเหมือน แม่เหมือนอะไรเหมือนเหมือนสแตนเลสอะเออสวยๆงามๆแล้วมันจะดีกว่าสแตนเลสแหละแล้วก็จะมีตัวกุญแจนะครับแบบนี้แล้วรีโมทให้เนาะแล้วก็ปุ่มนะครับมีปุ่มตัวที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮครับตัวเกียร์เป็นเกียร์แบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับมีปุ่มสตาร์ทตรงนี้ครับแล้วก็ปุ่มที่เป็นเปิดปิดพวกระบบความปลอดภัยเปิดดูกล้องนะครับแล้วก็ควบคุมตัวพวกเครื่องเสียงอะไรพวกนี้ได้ง่ายๆตรงนี้ด้วยเช่นกันครับแล้วก็ตรงกลางครับก็จะมีตัวที่ฝาเปิดแบบนี้นะครับ วางโทรศัพท์ได้ไม่ลึกนะฮะตัวนี้ไม่ลึกก็มีช่องที่เป็น ยู เอส บี ซี ให้ตรงนี้นะฮะอ่าบอกเลยนะครับใครใช้ ยู เอส บี เอ อยู่ต้องปรับตัวอย่างด่วนแล้วครับ หลังคาซันรูฟนะฮะมันจะมีแค่ครึ่งคันนะนี่ข้างหลังมันจะไม่มีนะครับนี่เราก็จะมีเปิดเปิดหลังคาได้แบบนี้ครับครึ่งครึ่งหลังคาอ่ะเราผมปิดนะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าเวลาปิดตัวที่เป็นผ้านะครับมันจะเป็นยังไงนะ นี่อ่ะ ปิดผ้านะ ปิดผ้านะอ่านี่ ผ้าเขาก็ถือว่าหนานะครับบังแสงได้ดีเลยนะแทบไม่เห็นอะไรข้างนอกเลยเออใช้ได้นะครับแบบนี้ผมชอบครับ พอเปิดประตูนะนี่เขาจะมีไฟอย่างนี้ให้เลยนะโอ้เป็นแบบสีด้วยนะครับไม่ใช่แสงอย่างเดียวนะมีสีให้ด้วยนี่ นี่ ตา S-Line เท่มากๆเลยฮะ มาลองนั่งด้านหลังดูบ้างครับว่าเป็นยังไงเนี่ยนั่งเข้าไปสิโอ้โห ถึงแม้ว่าจะเป็นรถสไตล์สปอร์ต Hatchback นะครับหรือว่า Sportback ตามสไตล์ของทาง ที่ Audi เขาเรียกนะครับแต่สุดท้ายแล้วครับเวลานั่งนี่ผมปรับตำแหน่งที่นั่งขับเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเฟือเลยครับนี่เหลือเยอะมากนะครับแล้วก็สามารถเอาขาเท้าเนี่ยครับสอดเข้าไปใต้เบาะได้ด้วยนะครับเพราะเบาะค่อนข้างยกขึ้นมาสูงครับแล้วก็มันจะล็อกตัวอยู่กับตัวเบาะด้านหลังได้อย่างดีนะถ้าเกิดมาอีกคนหนึ่งนั่งตรงกลางนี่ก็อาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับใช่ดีที่สุดครับนั่งสองคนครับมีที่เท้าแขนแบบนี้นะฮะมีที่วางแก้วตรงนี้ครับเปิดปิดได้นะฮะโอ้เท่มากๆฝานี้เปิดได้วางโทรศัพท์ได้เนาะแล้วก็ทำอะไรได้อีกก็อาจจะไม่มีแล้วนะฮะเราก็เอาขึ้นไปนะครับมีช่องแอร์ให้ตรงนี้ครับแล้วก็มีช่องแอร์ให้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับเป็นหน้าจอที่สามารถบังคับเลือกอุณหภูมิแยกโซนได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยคันนี้เนี่ยแยกโซนการปรับอากาศได้ถึงสี่โซนนะครับแล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี ซี ให้อีกสองช่องครับนี่คือความสวยงามความเท่ความสบายนะครับของทาง Audi ครับไม่ได้ให้แค่ความสปอร์ตเท่านั้นครับให้ความนั่งสบายได้ด้วยเช่นกันครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของทาง Audi A เจ็ด Sportback คันนี้นะครับเอาเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนเลยครับตัวนี้คือตัว S-Line นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนตัวที่เป็น Black Edition นะครับที่เราดูกันไปเมื่อกี้นะครับมีชุดแต่งที่เป็นสีดำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับก็ลองเลือกดูครับว่าแบบคันไหนมันจะเหมาะสำหรับคุณแต่ที่สำคัญครับทั้งหมดนี้ครับคุณอย่าเชื่อผมทุกอย่างนะครับคุณควรจะต้องมาที่โชว์รูมของทาง Audi นะครับอยู่ไม่ไกลเลยฮะถ้าอยู่ในกรุงเทพนี่มาตรงแถวเลียบด่วนได้เลยนะฮะมาดูมาลองนั่งลองจับลองสัมผัสกันดูนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดครับไม่ว่าจะเป็น Audi A เจ็ด Sportback หรือจะเป็น เอ แปด L นะครับก็ลองขับดูทั้งสองคันเลยครับแล้วจะได้รู้เลยครับว่ารถรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น A เจ็ด หรือว่าจะเป็น เอ แปด L เนี่ยคันไหนจะเหมาะสมกับคุณที่สุดครับและราคาจะคุ้มค่าสำหรับคุณมากที่สุดครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดเลยครับของการพาชมรถใหม่รอบคันทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบการ Review รอบคันแบบนี้นะครับ การพาขับรถจริงๆนะฮะหรือว่าจะเป็นสกู๊ปอื่นๆนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้ว ครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ